คุณเคยโกรธ โกรธจนตัดสินใจด้วยไฟแทนสติไหม นี่คือเรื่องของม้าเฉียว ขุนพลผู้ยิ่งใหญ่ แต่ถูกกลืนด้วยความแค้นจนหมดอนาคต ม้าเฉียวเติบโตมาท่ามกลางเกียรติยศ แต่เมื่อครอบครัวถูกสังหาร เขาแบกบาดแผลที่ลึกเกินกว่าจะเยียวยา นักจิตวิทยาเรียกสภาวะนี้ว่า Trauma Rage คือความโกรธที่ปะทุจากบาดแผลในใจ จนเปลี่ยนเป็นพลังทำลายทุกสิ่ง อีเวนตัวเอง ในศึกตู้กัว เขาฟาดฟันไม่หยุด ดาบแทบจะแตะถึงคอของโจโฉ แต่นั่นคือความโกรธที่แผดเผา ไม่ใช่แผนการที่คิดรอบคอบ และโจโฉผู้เข้าใจจิตใจมนุษย์ เลือกจะไม่ปะทะตรง แต่ใช้ความหวาดระแวงในใจม้าเฉียวบ่อนทำลายแทน ไม่นาน กองทัพใหญ่ก็พังทลาย เพราะความไม่ไว้ใจกันเอง Trauma Rage ทำงานแบบนี้เสมอ มันให้พลังมหาศาลชั่วครู่ แต่พรากการควบคุมระยะยาว มันทำให้เรามองโลกด้วยแผล ไม่ใช่ด้วยปัญญา สุดท้าย ม้าเฉียวไม่ได้แพ้เพราะคมดาบของโจโฉ แต่แพ้ต่อไฟแค้นในหัวใจตัวเอง จำไว้ บาดแผลที่ไม่เยียวยา จะกลายเป็นโซ่ตรวนที่ผูกชีวิตเราไว้ และไฟแค้น เผาเรามอด ก่อนศัตรูจะตายด้วยซ้ำ